sarıyerbelediyespor นะคะ ชื่อนี้ทีมนี้พี่รักนะคะ เพราะว่าเป็นทีมของน้องบุ๋มบิ๋มและก็น้องเพียวนั่นเองค่ะสองสาวไทยของเราหลังจากที่ได้เซ็นสัญญาเป็นปีที่2นะคะ ด้วยความฮอตความปังนะคะ ปีนี้น้องทั้งสองคนก็พาทีมนะคะ จบในอันดับที่ 8 ในเลกแรกนะคะ โดยแข่งขัน 13 นัด ชนะ 6 นัดแพ้ 7 นัดนะคะ แต่ว่าใน 5 นัด สุดท้ายของเลกแรกนะคะ สาว ทีมซาริเย่ก็ถือว่าปังมากๆนะคะ ชนะต่อเนื่องเลยนะคะ และก็มาแข่งขันในเลกที่ 2 โดยแข่งขันนัดแรกพบกับทางเมิร์ดกรุ๊ปซิโกต้านะคะ ถือว่าเป็นการล้างตาที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่า เป็นการชนะคาบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เก็บชัยชนะมา 3-1 เซตด้วยนะคะทำให้ตอนนี้มี 18 แต้มค่ะ และในวันนี้เองนะคะ ทางแอดก็จะมาแนะนำผู้เล่นที่มาแทนตำแหน่งน้องลิล่าแซงกันนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ได้ย้ายไปสังกัดกับทางซิกอต้า ช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ในเลกแรกในเลกที่ 2 นัดแรกเราก็ได้เห็นผลงานการเซตของน้องซิกอต้า ในทีมสโมสรใหม่นะคะ อย่างเม็ดหมดกรุ๊ปไปแล้วนะคะทำให้ตอนนี้ทางซาริเย่ก็มี ผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์เพียง1คนเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือกัปตันเมิร์ฟทานิวค่ะ หมายเลข 10 นะคะ และเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะคะ ก็ได้เพิ่มผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์มาอีก1คนนะคะ ซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวแอดขอเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันนะคะ สำหรับผู้เล่น เซตเตอร์คนใหม่นะคะของซาริเย่นะคะ ก็จะเป็นสาวเดฟนี่โพเลตเดเมอร์นะคะ ปัจจุบันอายุ 28 ปีนะคะ ส่วนสูง 181 เซนติเมตรนะคะ และก็จากประวัติการเล่นในสโมสรต่างๆนะคะ ในปี 2021 ถึง 2022 ก็เคยเล่นให้กับทางเมิร์ดกรุ๊ปซิโกต้ามาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นทีมที่สาวลีลาแซงกันนะคะ ได้ย้ายไปอยู่ในตอนนี้นะคะ และก็พอมา 2022 ถึง 2023 ในเลกแรกนะคะ ก็ให้เล่นที่ AVR เป็นลีกตุรกีในอีก ดิวิชั่นหนึ่งนะคะ และก็ ย้ายมาร่วมเล่นกับลีกสูงสุดของ ตุรกีอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็มาเล่นกับทางซาริเย่ ในเลข2นะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูผลงานของ สาวเดฟเน่กันนะคะและนัดต่อไปของสาวซารีเย่นะคะ ก็จะแข่งในวันที่ 21 นี้นะคะ โดยแข่งเวลา 19 นาฬิกานะคะ ถ่ายทอดทาง missly.com นะคะ ก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจส่งเสียงเชียร์ดังๆ ไปให้ถึงน้องบุ๋มบิ๋มน้องเพียวกันด้วยนะคะ